สำหรับวันนี้นะคะ อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยในเรื่องที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวสำหรับใครที่อาจจะอยู่ในวงการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ากำลังทำธุรกิจชุมชนอยู่ ในยุคที่ทั่วโลกต่างพูดถึงคำว่า sustainability หรือว่า ESG แล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยนะคะ หลายองค์กรเนี่ยอาจจะยังมองว่าเป็นเพียงแค่เทรนด์หรือว่าเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ทำเพื่อภาพลักษณ์ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วค่ะ แนวคิดเหล่านี้กำลังจะกลายเป็นแกนหลักของการทำธุรกิจในอนาคต คำถามสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยจะสร้างโมเดลธุรกิจที่เติบโตไปพร้อมๆกับการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็สร้างรายได้ที่ยั่งยืนกลับคืนสู่ชุมชนได้อย่างไร วันนี้ค่ะ Biztalk นะคะได้รับเกียรติมาพูดคุยกับบุคคลสำคัญ ที่อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนแนวคิดนี้ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ นั่นก็คือดร.ธนิต ชังถาวร ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า BEDO ค่ะ BEDO เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจที่น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือการเชื่อมโยงระหว่างการอนุรักษ์ทรัพยากรชีวภาพอันมหาศาลของประเทศ เข้ากับการพัฒนาเศรษฐกิจค่ะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวคิดที่ว่าเราจะรักษาป่าไม้และความหลากหลายทางชีวภาพไว้ไม่ได้เลย ถ้าคนในชุมชนยังท้องไม่อิ่ม อันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปเจาะลึกกันค่ะว่า ภารกิจของ BEDO นั้นคืออะไร โมเดลการท่องเที่ยวชีวภาพอย่างยั่งยืนที่กำลังผลักดันนั้นมีหน้าตาแบบไหนนะคะ แล้วก็ทิศทางในอนาคตของการนำผลิตภัณฑ์จากชุมชนไปสู่ตลาดกระแสหลักและเวทีโลกนั้น มีความท้าทายแล้วโอกาสอะไรรออยู่บ้าง วันนี้เราไปพูดคุยกับดร.ธนิต ชังถาวร ผู้อำนวยการ BEDO พร้อมๆกันเลยค่ะ
เบื้องต้นอยากเรียนถามท่านผอค่ะถึงเรื่องของภารกิจ ขององค์กรนิดนึงค่ะเพราะว่าในส่วนของ
ครับ
BEDO เองเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหน่วยงานทางด้านอะไรแล้วก็มีหน้าที่ภารกิจอะไรยังไงบ้างค่ะ
ครับ BEDO นะครับหรือชื่อเต็มเนี่ยคือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะครับเราเป็นองค์กรมหาชนภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแน่นอนนะครับในเมื่อเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ด้วย BEDO เองเนี่ยเราตระหนักว่าถ้าเราไปบอกให้ชาวบ้านเนี่ยเขาอนุรักษ์นะครับแต่เขายังท้องยังไม่อิ่มนะครับเงินในกระเป๋ายังมีไม่พอนะครับเขาก็คงไม่มีกำลังใจที่จะมาร่วมกับการอนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ BEDO ทำเนี่ยเราก็เลยสร้างระบบเศรษฐกิจนะครับโดย ส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชนนะครับ ใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อให้เกิดรายได้นะครับให้เกิดความยั่งยืนนะครับแล้วก็เอาเนี่ยนะครับในเมื่อเขามีรายได้นะครับเขามีความมั่นคงในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแรงมีกำลังใจในการอนุรักษ์นั้นสิ่งที่ BEDO ทำนะครับพูดง่ายๆเลยคือการพัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์นะครับซึ่งในกิจกรรมเรามีเยอะมากครับก็คือเราทำงานที่ส่งเสริม พัฒนาผลิตภัณฑ์ทั่วประเทศเลยนะครับจากความหลากหลายทางชีวภาพนะครับนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วก็ยังมีเรื่องบริการคือเรื่องการท่องเที่ยวจากฐานความหลากหลายทางชีวภาพครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวชีวภาพเพื่อการพัฒนาท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญถึงเรื่องนี้อะคะ
ครับเอ่อเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวจากฐานความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมขอเรียนนิดนึงครับคือประเทศไทยเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นประเทศมหาอำนาจด้านความหลากหลายทางชีวภาพเรามีความหลากหลายทางชีวภาพในระดับต้นๆของประเทศไม่ใช่ของประเทศด้วยครับของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเอาใช้ตรงนี้นะครับมาเป็นขุมทรัพย์นะครับที่จะพัฒนาต่อยอดเพื่อให้เกิดเป็นเศรษฐกิจนะครับทีนี้ถ้าเกิดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าถ้าเราใช้ประโยชน์อย่างเดียวให้เกิด การท่องเที่ยวแบบชีวภาพอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไปกระทบ ต่อความมั่นคงของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ BEDO ใส่เข้าไปนะครับก็มีเรื่อง การอนุรักษ์เข้าไปด้วยนะครับอย่างที่ผมว่าเราต้องทำเรื่องการพัฒนาคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็การอนุรักษ์ก็เลยเป็นที่มาของเกิดคำว่า sustainable biotourism ครับหรือการท่องเที่ยวฐานชีวภาพอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะมันเป็นลักษณะยังไงคะพี่
คือคือคืออย่างนี้ครับเวลาคนไปเที่ยวเนี่ยนะครับเอ่อสิ่งที่เราจะพยายามจะเข้าให้นั่นนะครับคือเราต้องสร้างเอ่อให้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพโดยเฉพาะความหลากหลายทางชีวภาพที่เป็นจุดเด่นที่นั่นนะครับให้เขาเข้าใจว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมี nature ยังไงมีธรรมชาติยังไงนะครับในเมื่อเขาเข้าใจนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราปลูกฝังเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพในคนที่มาท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเขาจะมีจิตใจในการอนุรักษ์นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำคือหนึ่งเราต้องใส่ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพที่โดดเด่นในพื้นที่นั้นนะครับแล้วก็กระตุ้นให้เขาเกิดมีจิตวิญญาณในการอนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ประโยชน์คือเขามาท่องเที่ยวและอนุรักษ์ในเวลาเดียวกันครับ
ค่ะวันนี้เรามากันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่หัวหินนะคะถ้าพูดถึงที่นี่เนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวชีวภาพที่นี่ค่ะ
ครับเอ่อที่ตอนเราเริ่มต้นโครงการเนี่ยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่เราพิจารณาต้นๆเลยเนื่องจากว่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ยผมว่าเป็นความโชคดีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์นะครับหรือแม้กระทั่งระบบนิเวศนะครับซึ่งก็จะมีระบบนิเวศทางบกนะครับทางภูเขาทางทะเล ซึ่งอันเนี้ยเป็นวัตถุดิบในการท่องเที่ยวอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอันเนี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ BEDO เพราะว่าเราจะต้องดูว่าตรงเนี้ยมีพื้นฐานเอ่อเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มาต่อยอดให้เกิดการท่องเที่ยวแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตามกันมานะครับเอ่อเพราะฉะนั้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่เราต้องปักธงว่าต้องเกิดการท่องเที่ยวชีวภาพในลักษณะที่เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ
ค่ะไฮไลท์สำคัญที่น่าสนใจสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ประจวบที่หัวหินปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวทะเลกันแต่ว่ามันจะมีความน่าสนใจในการท่องเที่ยวเชิงชีวภาพยังไงบ้าง
ครับ ครับคือคือจริงๆเนี่ยอย่างที่เออผมเรียนให้ทราบอย่างที่เรารู้เนี่ยส่วนใหญ่เรามาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์เราก็ไปเที่ยวทะเลนะครับแต่จริงๆที่ผมเรียนให้ทราบว่าระบบนิเวศเนี่ยทั้งทางภูเขาทางบกทางซึ่งมีความหลากหลายชีวภาพที่น่าสนใจมากนะครับเช่นเสือปลานะครับซึ่งก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะหายากดูยากนะครับซึ่งอันนี้ก็เราก็ดึงมาเป็นจุดเด่นนะครับซึ่ง นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในเชิงวิชาการเนี่ยนะครับสนใจมาก นะครับก็จะดึงพวกนี้เข้ามานะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนักท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพที่มีคุณภาพเนี่ยเขาจะสนใจประเด็นอย่างนี้มากนะครับ
อืมค่ะพูดถึงไฮไลท์ของงาน BIO MART หัวหิน สองพันยี่สิบห้า นิดนึงค่ะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเนี่ยมีความน่าสนใจมีไฮไลท์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับเออในงาน BIO MART สองพันยี่สิบห้า นะครับหัวหินเนี่ยนะครับก็เป็น สิ่งที่ผู้จัดงานคือเราเนี่ยนะครับได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ไม่เฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดมาจากทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะครับรวมมาที่นี่นะครับแล้วผลิตภัณฑ์ที่เรามานำเสนอนะครับมีทั้งอาหารนะครับเสื้อผ้า เครื่องเอ่อเครื่องสำอางทั้งแต่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้คำว่า biodiversity friendly นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นมิตรต่อความหลากหลายทางชีวภาพนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่ซื้อใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้ความหลากหลายทางชีวภาพของเรานะครับ มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะแล้วทิศทางการทำงานต่อไปของทาง BEDO เองนะคะในการที่จะส่งเสริมเรื่องพวกนี้เราจะทำอะไรต่อคะ
ครับแน่นอนครับ BEDO เราก็ทำงานส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้มาทั้งหมด สิบแปด ปีนะครับเราก็ส่งเสริม ชุมชนทั่วประเทศนะครับ ระดับต่อไปที่เราอยากจะเห็นเนี่ยเราอยากจะยกระดับ นะครับ ชุมชนเนี่ยนะครับเข้าไปสู่เศรษฐกิจในกระแสหลัก นะครับทำยังไงที่ ชาวบ้านหรือชุมชนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยสามารถจะมีผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปสู่ในศูนย์การค้าใหญ่ๆนะครับหรือต่างประเทศได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำกิจกรรมที่ว่า business matching นะครับเราก็ให้ชุมชนจับคู่ธุรกิจกับภาคธุรกิจนะครับเออด้วยความเชื่อผมว่าว่าชุมชนเองเนี่ยควรจะอยู่ในชุมชน แล้วก็พัฒนาวัตถุดิบนะครับปลูกวัตถุดิบดูแลวัตถุดิบให้ดีแล้วส่งวัตถุดิบต่อให้กับภาคธุรกิจและนำไปสู่การตลาดนะครับซึ่งภาคธุรกิจเนี่ยก็จะช่วยจับมือกับชุมชนโดย BEDO เราเองเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับที่จะดึงเอาผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนเข้าไปสู่ในตลาดหลักแล้วไปสู่ต่างประเทศนะครับซึ่งที่สำคัญที่สุดนะผมว่าเราอยากจะเห็นชุมชนเนี่ยมีความสุขนั่งผลิตอยู่ที่ชุมชนตัวเองไม่ต้องออกไปขายข้างนอก นะครับอันนี้จะช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนบวกกับเศรษฐกิจที่จะสูงขึ้นด้วยครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ กับเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่เราพยายามทำอยู่นะคะมีคำแนะนำไหมคะสำหรับชาวบ้านในชุมชนหรือว่าคนทั่วไปที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ในเส้นทางนี้จะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ครับเอ่อเรื่องที่สำคัญที่สุดนะผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องมีจิตสำนึกเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนะครับมีเรื่องความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเพราะว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดเราเราใช้ไปโดยไม่มีจิตสำนึกเนี่ยมันจะหมดไปนะครับมันมีตัวอย่างให้เห็นเยอะนะครับว่าเออสิ่งมีชีวิตหลายๆเอ่อหลายๆอย่างเนี่ยแล้วถ้าเราใช้อย่างผมใช้คำว่าล้างผลาญนะครับมันก็จะสูญพันธุ์ไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยสร้างจิตสำนึก นะครับมีความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพมันคืออะไร มันมีความสำคัญยังไงไม่ใช่เฉพาะรุ่นเรา รุ่นอนาคตด้วยรุ่นลูกลูกรุ่นหลานของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จิตสำนึกเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เนี่ยเราก็จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนบนฐานเศรษฐกิจนี่ครับ
ค่ะ ตอนนี้พูดถึงเรื่องของ sustainable เยอะ เอส ดี จี ก็เยอะมากๆ เป็นเทรนด์เป็นกระแสโลก เราเองก็พยายามทำงานอย่างหนักใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการ support จากองคาพยพที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ยังมีการต้องต้องการการ support จากฝั่งไหนอีกบ้างไหมคะ
เอ่ออย่างนี้ครับเอ่อในเรื่อง เอส ดี จี ผมตอบโดยเฉพาะตัว E นะครับตัว E คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อก่อนเราก็จะดูแก่เรื่องเอ่อสิ่งแวดประเด็นสิ่งแวดล้อมโดยปกติแต่จริงๆตอนนี้ E เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อบริษัทที่จะต้องทำเรื่อง เอส ดี จี นะครับก็ต้องใส่ใจเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนะครับเพราะฉะนั้น BEDO เราเองเนี่ยตอนนี้เราทำงานร่วมกับภาคธุรกิจ นะครับสถาบันการเงินสถาบันทุนนะครับในการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจเนี่ยดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อความหลากหลายทางชีวภาพนะครับเรามีโปรแกรมอันหนึ่งที่เราเรียกว่า Biodiversity and Business Sustainability Program นะครับทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนที่สร้างจิตสำนึกความเข้าใจนะครับว่าภาคธุรกิจเองเนี่ยเวลาทำธุรกิจคุณจะต้องประเมินนะครับในการดำเนินงานของคุณว่าคุณสร้างผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพอย่างไงนะครับแล้วคุณจะต้องมีการวางแผนที่จะลดผลกระทบอันนั้นนะครับเพื่อเอ่อนำไปสู่ความยั่งยืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเอ่อ ESG ที่จริงเนี่ยนอกจากเอ่อตัว E แล้วเนี่ยยังมีเรื่องตัว S นะครับคือ Social นะครับ BEDO เราเองเนี่ยเราทำงานกับชุมชนนะครับเราก็พยายามหาทางที่จะเชื่อมระหว่างภาคธุรกิจกับชุมชนนะครับเอ่อจะมีวิธีที่ว่าจะให้ภาคธุรกิจเนี่ยนะครับมาสนับสนุนโครงการความหลากหลายทางชีวภาพที่ดำเนินการโดยชุมชนนะครับอันนี้ก็กำลังดำเนินงานอยู่นะครับซึ่งมีภาคธุรกิจภาคสถาบันการเงินเนี่ยให้ความสนใจเรื่องนี้มากนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับภาคธุรกิจเนี่ยเขาก็ไปทำ ซี เอส อาร์ ปลูกป่าถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็ความยั่งยืนก็อาจจะระดับหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ยสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
BEDO ทำเนี่ยเราก็ไปคุยกับภาคธุรกิจนะครับถ้าคุณมาสนับสนุนโครงการด้านความหลากหลายทางชีวภาพเช่นให้ชาวบ้าน ปลูกต้นไม้นะครับ
ค่ะ
ต้นไม้อะไรก็ได้นะครับสมุนไพรอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เขาก็จะเอาอันเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยที่ชาวบ้านปลูกเนี่ยนะครับว่ามันสร้างความสีเขียวให้กับโลกนี้เท่าไหร่นะครับและที่สำคัญที่สุดชาวบ้านมีรายได้จากตรงนี้เท่าไหร่แล้วเราเอาเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยเป็นรายงานนะครับกลับไปให้ภาคธุรกิจนะครับซึ่งภาคธุรกิจเองเนี่ยเขาก็ไปใช้ในรายงานเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนของภาคธุรกิจได้อันนี้จะเห็นว่ามันการวินวินนะครับทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ภาคชุมชนโดยมี BEDO เป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงทั้งธุรกิจและชุมชน
ก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่นะคะ ให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าการอนุรักษ์กับการสร้างรายได้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเลือกนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถจะทำควบคู่กันไปได้อย่างลงตัวค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจและถือว่าเป็น Key Takeaway สำคัญสำหรับนักธุรกิจและผู้ประกอบการเลยก็คือ โมเดลของ BEDO นั้นเป็นมากกว่าแค่การช่วยเหลือชุมชนค่ะ แต่ว่าเป็นการสร้าง Ecosystem ทางธุรกิจที่แข็งแกร่งการทำ Business Matching ที่ท่านผอ.ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือการสร้างโอกาสให้กับภาคธุรกิจได้เข้าถึงวัตถุดิบคุณภาพจากชุมชน ในขณะเดียวกันก็เป็นการยกระดับมาตรฐาน แล้วก็ช่วยชุมชนให้มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ โดยที่ไม่ต้องละทิ้งบ้านเกิดของตัวเองอันนี้สำคัญมากนะคะ และนี่ก็คือภาพของการทำธุรกิจตามแนวทาง ESG ที่จับต้องได้จริงค่ะ ซึ่งภาคธุรกิจเองก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับทั้ง supply chain ของตนเอง และสังคมได้โดยรวมนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับโมเดลนี้